ไอ้ช้างเอ้ย ความสนใจของคนเรานี่แหละ ที่มันเป็นตัวกำหนดชีวิตของเขา คนบางคน ก็ได้ดี เพราะความสนใจ แต่คนอีกหลายร้อยหลายล้านคน ก็ตกทุกข์ได้ยาก ก็ด้วยความสนใจนั่นแหละ ความสนใจ จะทำให้เอง ใช้เวลาของชีวิต อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ถ้าเองสนใจเรื่องของการทำยา การเป็นนักทำยา เป็นเภสัชกร ความสนใจ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ชีวิตของเอง ก็จะเข้าใกล้ กับสิ่งแวดล้อม ของ นักทำยา สิ่งแวดล้อมของนักทำยา ก็จะมีเพื่อนๆ มีครูบาอาจารย์ ที่เขาสนใจเหมือนเหมือนกันกับเรา คนเหล่านี้ จะสามารถพูดคุย เจรจาความกับเราได้ แต่ถ้าเองออกจากกลุ่มสังคมนี้เมื่อไหร่ เองก็ลองดูสิ ว่าเองไปพูดเรื่องขอนดอก ให้กับบุคคลภายนอก ให้กับคนที่เขา ไม่ได้รู้เรื่องของขอนดอก ไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษา รับประกันได้ว่า เอ็งจะกลายเป็นคู่สนทนา ที่ห่วยแตกที่สุด แต่ถ้าเอ็ง นำเอาเรื่องขอนดอก ไปคุยกับครูบาอาจารย์ไปคุยกับเภสัชกรแผนโบราณหรือนักทำยาแผนโบราณหรือแม้แต่ หมอแผนปัจจุบันก็ตาม ซึ่งเขาก็สามารถ ที่จะเข้าใจเองได้ และก็เป็นคู่สนทนาที่ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว คุยกันตั้งแต่เช้า เที่ยง เย็น ไปจนถึงกลางค่ำกลางคืน ก็จะสนุกสนานไม่มีความเบื่อหน่ายกันเลยทีเดียว จำเอาไว้ให้ดีนะจำคำของข้าไว้ ทุกๆขณะ ที่เอ็งใช้ชีวิต ถ้าเอ็งพิจารณาเรื่องความสนใจได้แตกฉานแล้ว นั่นแหละ คำตอบของชีวิต มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เอ้า ข้าเคยบอกเคยสอนเองแล้วใช่ไหม ว่าความสนใจเนี่ย เมื่อมันมีมากขึ้น เราก็จะใช้เวลากับมันมากขึ้น แล้วหลังจากนั้น ความชอบ หรือสิ่งที่เราชอบ มันก็จะตามมา เหมือนดังเช่นครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ที่เขาแนะนำเองนั่นแหละ ว่าเวลาที่เองจะเลือกอะไร จะเรียนอะไร เขาก็จะถามว่าแล้วหนูชอบอะไรล่ะ แล้วเองชอบอะไรล่ะ แล้วเธอชอบอะไรล่ะ ใช่ไหม ไอ้ช้าง ใช่แล้วครับครู แต่ไม่เคยมีใครสอนผมเลยว่าให้ผมพิจารณาเรื่องของความสนใจเหมือนที่ครูชาญครูชัยพยายามบอก แต่มันก็เป็นเรื่องยากมากเลยครับครู ใช่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆทำไป แล้วก็ปรับให้เข้ากับหลักคำสอน อิทธิบาทโฟ จำได้ไหม <laughs> ครู อิทธิบาทสี่ผมจำได้ครับ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา นั่นไง ฉันทะนั่นไงข้อแรก ความพึงพอใจ มันจะเรียงกันมาเห็นไหม ความสนใจนำไปสู่ความชอบ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่เราชอบ เราก็จะเกิดความพึงพอใจ และเมื่อเราเกิดความพึงพอใจ เราก็ชอบที่จะทำมันซ้ำๆ มีการเติมความถี่บ่อยขึ้น อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ ช่องของความถี่ที่บ่อยขึ้นนั้นน่ะ ก็คือวิริยะนั่นเอง ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ค่อยๆนำไปถอดความดู อธิบายเฉพาะคำว่าวิริยะ วิริยะถ้าเองจะแปลความหมาย ไหนลองบอกข้ามาสิ ว่าวิริยะของเองแปลว่าอะไร ก็แปลว่าขยันครับครู ขยัน อ่า แปลว่าความเพียร แปลว่าความขยัน แปลว่าความ อดทนครับครู ขยัน หมั่นเพียร นั่นก็ถูก ไอ้ช้าง เอ้า ฟังคำข้าให้ดี คำว่าวิริยะ เป็นคำที่มีรากศัพท์ตัวเดียวกัน กับคำว่า วี ริยะ วอแหวนสระอีน่ะ รอเรือสระอิ ยอยักษ์สระอะ เข้าใจไหม วีริยะ เอ่อ วีริยะ ไม่เคยได้ยินใครใช้เลยครับครู คำนี้ ใช่แล้ว เอ็งไม่เคยได้ยิน แต่ไม่ได้หมายความว่า มันไม่มี แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่มีคนใช้ เพราะคนที่ใช้คำนี้ ก็นั่งอยู่ตรงหน้าเองนี่ไง เออครู ครูชาญครับ ผมเริ่มงงไปหมดแล้วครับ ครู ทำไมคำว่าวิริยะถึงมาจากหรือ หรือว่า เอ่อ มี มีรากศัพท์มาจากวีริยะ แล้วมันต่างกันยังไงครับครู วีริยะ ก็มาจากคำว่าวีรบุรุษ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือวีรสตรี เพราะฉะนั้น วีริยะ จึงมิได้หมายความเพียงแค่ ความขยันหมั่นเพียร อย่างที่เองเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองถอดความดูสิ วีรบุรุษ วีรสตรี ต้องเป็นคนอย่างไร จึงจะได้เป็นวีรบุรุษ จึงจะได้เป็นวีรสตรี เพราะว่าวีรบุรุษและวีรสตรีเนี่ย ถึงแม้นเขาตายไปหลายร้อยปี แต่ชื่อของเขาจะยังอยู่เป็นอมตะ ก็เพราะว่าเขาเป็นวีรบุรุษเป็นวีรสตรีได้รับการยกย่องจากผู้คนเลยทีเดียว อ๋อ ครับครู แล้วยังไงต่อครับ ก็วีรบุรุษวีรสตรีน่ะ อยู่ๆมันจะเป็นได้ไหมล่ะ เป็น เป็นไม่ได้ครับครู เขาจะต้องผ่านการฝึกฝน ใช่ เขาจะต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างอุกฤษกันเลยทีเดียว และแน่นอน ถ้าเราจะต้องฝึกฝนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็คือจะต้องทำมันบ่อยๆ ทำซ้ำๆ แล้วเองลองคิดดูสิว่า ถ้าเองจะต้องทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ย แล้วเองไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย แล้วต้องถูกบังคับให้ทำเนี่ย เองจะมีความสุขหรือเองจะมีความทุกข์ โอ้โห ครูมันคงจะทุกข์มากเลยครับ มันก็คงเหมือนกับการที่ผมต้องไปนั่งเรียนจันทร์ถึงศุกร์ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องขยันทำไม เพราะผมไม่มีคำตอบ และก็ไม่มีความสนใจเลย และยิ่งไม่ต้องถามเลยว่าผมชอบไหม ผมไม่ชอบแน่นอนครับ ผมนั่งเรียน แทบไม่ได้มองกระดานดำ แทบไม่ได้มองไปที่ห้องเรียน หน้าห้องเรียนเลย ผมมองหน้าต่างอย่างเดียวเลยครับ ครูรอแต่วันเวลาที่จะเลิกเรียน เออไอ้ช้าง เอ็งต้องให้เกียรติครูที่ท่านสอนด้วย เข้าใจไหม ผมเข้าใจครับครู เอาล่ะเอาล่ะ คราวนี้ข้าก็อธิบาย ชักจะนอกเรื่องไปใหญ่แล้ว ย้อนกลับมาดู เรื่องที่เอ็งตั้งกระทู้มาถามข้าวันนี้ว่าการเป็นนักทำยาที่ดีจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เอา ลองฟังเรื่องของมะเดื่อดูนะ มะเดื่อนะมันมีหลายชนิด เช่น มะเดื่ออุทุมพร มะเดื่อปล้อง มะเดื่อหอม มะเดื่อดิน แต่ที่ใช้มาก คือมะเดื่อชุ มะเดื่ออุทุมพร หรือบางที่ก็เรียกมะเดื่อชุมพรนั่นแหละนะ เออ ส่วนที่ใช้กันมากก็คือรากกับเปลือกของต้นมะเดื่อ สรรพคุณแตกต่างกันบ้าง รากมะเดื่ออุทุมพรนั้น ให้รสจืดเย็น มักจะเข้าในพิกัดเบญจโลกวิเชียร ใช้เป็นยาแก้ไข้ในระยะแรกเป็น เปลือกมะเดื่ออุทุมพรนั้น มีรสฝาดเย็น ก็แก้ไข้ได้เหมือนกัน แต่จะใช้หนักไปในทางเป็นยาสมาน รับประทานแก้ลงท้อง สำหรับยาแก้เข้าข้อ สองหมวด ในหมวดยาแก้กามโรคนั้น ตำรับเดิมเขียนไว้ว่าลากมะเดื่อเฉยๆ ซึ่งชวนให้เข้าใจว่า เป็นรากมะเดื่ออุทุมพร แต่เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นว่า ควรจะใช้ รากมะเดื่อปล้อง เพราะอะไรหรือ นั่นก็เพราะว่า มะเดื่อป้องมีสรรพคุณแก้พิษในกระดูก เหมาะสำหรับ ผสมในตัวยา แก้โรคเข้าข้อ กลมกลืนกันดีกับรากมะดูก สรรพคุณบำรุงกระดูก และดับพิษในกระดูก ซึ่งก็เข้าในยาที่มีขนานเดียวกันนี้ จึงขอเสนอว่า ให้ ผู้เป็นหมอทั้งหลาย พึงพิจารณาและวินิจฉัยดู ว่าความเห็นนี้ ถูกต้องหรือไม่ บันทึกในส่วนนี้ ท่านอาจารย์หมอสุนทรได้เขียนและก็ชี้ลงไปว่า เฉพาะตำรับยาที่ใช้ในการแก้เข้าข้อ ซึ่งมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับข้อต่อ ตำรับยามิได้ระบุว่าควรจะใช้มะเดื่อประเภทใด แต่ท่านก็ได้เสนอแนะ เอ็งก็ลองพิจารณาดูสิไอ้ช้าง การใช้มะเดื่ออุทุมพรหรือมะเดื่อชุมพรเนี่ยนะ มันก็เหมาะกับการแก้ไข้ การเป็นไข้เนี่ยใช้ยารสจืดก็ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าจะเอารากมะเดื่ออุทุมพรหรือมะเดื่อชุมพรเนี่ยมาใช้ในยาแก้โรคกระดูก มันดีหรือ มันจะเข้ากันหรือ เออ จริงด้วยครับครู เพราะถ้าจะเข้ายาที่เกี่ยวกับโรคกระดูก ก็ควรจะใช้รากมะเดื่อปล้อง แล้วก็รากมะดูก ผมเห็นด้วยครับครู <laughs> เอ้า เอ้า ต่อไปนะ ถ้าเองเป็นนักทำยาจริงๆก็ให้นี่ก็พิจารณาประเด็นนี้ชัดเจนแล้วกันนะ ครับครู เอ้า ต้นต่อไป ต้นทองหลาง ทองหลางหนาม กับทองหลางใบมน เห็นไหมล่ะว่ามันมีสองทองหลาง ซึ่งดูๆแล้วสรรพคุณก็น่าจะใช้แทนกันได้ แต่ดูก็เหมือนจะใช้แทนกันไม่ได้เหมือนกัน ขอให้เภสัชกรทั้งหลายเนี่ยลองพิจารณากันอีกทีนะ ข้อนี้ลองไปทำเป็นการบ้านดูนะ ไอ้ช้าง ว่าทองหลางหนามกับทองหลางใบมนเนี่ยมันมีสรรพคุณอะไร เออ แล้วมันจะใช้แทนกันได้ไหม แต่ถ้าจะเอาให้ดีเอาให้แน่ชัด ข้าว่าตามตำราน่ะถูกแล้ว เอาให้ชัดเถอะ ระบุไปว่าเป็นทองหลางหนาม หรือว่าทองหลางใบมน เอาเป็นอย่างๆ ชุมเห็ดเทศ รู้จักไหมล่ะ ชุมเห็ดเทศน่ะ ใบของเขาน่ะฆ่าพยาธิตามผิวหนัง ต้น ใช้แก้คุดทะลาด เกลื้อน กาก รากก็แก้หิด และแก้สิว แต่ที่ใช้กันจริงๆ มักใช้ทั้งห้า เข้ายาตำรับต้านขโมย สรรพคุณเป็นยาระบาย ถ่ายพยาธิในท้อง ถ่ายเสมหะ ชุมเห็ดไทยนั้น ชอบใช้ทั้งห้าเหมือนกันนั่นแหละ สรรพคุณแก้ไข้เพื่อวายโยและเสมหะ แก้หืด แก้คุดทะราด ถ้าในตำรับใด วางไว้ว่า ให้ใช้ชุมเห็ดเฉยๆ ถ้าเราไม่แน่ใจ ว่าเป็นชุมเห็ดอย่างไหน ก็ควรที่จะต้องพิจารณาเพื่อเป็นการป้องกันมิให้ตำรับยา ได้รับส่วนผสมที่ผิดพลาดไป ผู้ที่จะทำยา จะเรียกตัวเองว่านักทำยา หรือเรียกตัวเองว่าเภสัชกร หรือเภสัชกรแผนโบราณอะไรก็ตามเถอะ พึงมีสติและมีปัญญาพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบคอบ เพราะเอ็งเห็นไหมล่ะไอ้ช้าง ว่าชุมเห็ดเทศกับชุมเห็ดไทยน่ะ สรรพคุณมันชี้กันไปคนละทาง มันเหมือนกันซะที่ไหน ครับครู ผมจะจำไว้ครับ เอ้า ต่อไป ผักชี ลูกผักชี แก้ไข้ ซึ่งบังเกิดแต่ทรวง แก้สะอึก แก้กระหายน้ำ แก้คาวคอ แก้คลื่นเหียน อาเจียน บำรุงมันในกระดูก ชูกำลัง ช่วยบำรุงธาตุ ลูกผักชีล้อม สรรพคุณแก้ลมละเอียดและดับพิษลมต่างๆ ตามความนิยมในปัจจุบันนี้ ถ้าตำราใด เขียนไว้ว่าลูกผักชีเฉยๆ พวกเราก็นิยมใส่ผักชีลา ผักชีลา จึงใช้จำนวนมากกว่าผักชีล้อมหลายสิบเท่า มันก็ทำให้ ในบางขนานตำรับดั้งเดิมของเขาน่ะ กำหนดให้ใช้ผักชีล้อม ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เนื่องจาก เนื่องจากว่า การคัดเขียนตำรา ของคนเมื่อก่อนน่ะ พ่อ ส่งถึงลูก ลูก เมื่อเติบโตเป็นครูบาอาจารย์ แล้วมีลูกศิษย์ ก็คัดเขียนกันต่อๆ บางถ้อยคำมันก็หล่นหาย เข้าใจไหม ให้เราเนี่ยพยายามนึกถึงเหตุถึงผล ถ้ารู้แน่ว่าขนานใด ตำรับดั้งเดิมเป็นลูกผักชีล้อม ก็ควรจะใช้ตามตำรับดั้งเดิม จึงจะเป็นการถูกต้องที่สุด จริงด้วยครับครู ถ้าคัดลอกแล้วก็เขียนกันไปเขียนกันมา บางครั้งมันก็ตกหล่นจริงๆด้วยครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ช้าง ผู้ที่จะเป็นนักทำยา อย่าหยุดยั้งความคิดของตนเอง เพียงแค่จะมุ่งทำยาฐานเดียว จะต้องพัฒนาความรู้ตัวเองทางด้านเวชกรรมด้วย ไม่ใช่จะรู้แต่เภสัชกรรมดอกนะ หญ้าใต้ใบ หญ้าใต้ใบ ดูว่าต้น ราก ใบ สรรพคุณไม่เหมือนกัน และจำได้ว่าครั้งหนึ่ง อาจารย์ผู้เขียนตำราเล่มนี้ ก็พิจารณาเห็นแล้วว่า ในยาประสะกะเพรา ตำรับยาประสะกะเพรากะเพรานะ มันเป็นตำรับยาสำหรับเด็ก เขียนไว้ว่า หญ้าใต้ใบเฉยๆ เอาละสิ เมื่อตำรับยาเขียนไว้อย่างนี้ ผู้ที่จะทำยา นักทำยาก็ต้องมานั่งตีความ เพราะว่าตัวตำราไม่ได้ระบุว่าให้ใช้ส่วนใด น่าจะต้องใช้ราก มากกว่าที่จะใช้ใบ อย่างที่ใช้กันทั่วๆไปทุกวันนี้ เพราะว่าใบมันบดง่าย รากนะมันแข็งเป็นเสี้ยน มันก็บดยาก คนทำยาก็ไม่อยากจะทำของยาก ก็อยากจะทำของง่าย ก็เลยไปใช้ส่วนของใบ ไม่ได้ใช้ส่วนของราก เอาละสิ คราวนี้ รากหญ้าใต้ใบ สรรพคุณ เป็นยาบำรุงกระเพาะอาหาร บำรุงธาตุ ขับปัสสาวะ และเป็นยาตัดไข้ได้ด้วย จึงเหมาะสำหรับที่จะใช้ปรุง เป็นตำรับยาประสะกะเพรานี้ ซึ่งเป็นตำรับยาที่มีสรรพคุณบำรุงธาตุ ใช้แก้ไข้ตานซาง ก็จะกลายเป็นยาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีสรรพคุณดี แล้วเองก็ลองคิดดู ถ้าไม่รู้ลึกรู้จริง ไม่ละเอียดรอบคอบ อาศัยความง่าย นี่ข้าพูดเบาแล้วนะ พูดเบาๆแบบให้เกียรติกัน ก็คืออาศัยความง่าย อาศัยความสะดวก ข้าไม่ได้ใช้คำว่ามักง่ายนะ <laughs> ครูครูชาญครับ ผมผมว่าครูชาญใช้แล้วแหละครับ <laughs> ข้าไม่ได้ใช้ เออ ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ได้ใช้คำว่ามักง่าย ข้าใช้คำว่า หมอท่านน่ะ ก็เอาง่าย เอาสะดวก เออทำไมนะหรือก็ให้เหตุผลแล้วว่ารากนะมันบดยากแต่ใบมันบดง่าย <laughs> หญ้าใต้ใบนะไอ้ช้าง จำเอาไว้ จะเอาไปเข้าตำรับใดก็ดูสรรพคุณหลักของตำรับนั้นด้วยว่าเขาต้องการใช้รักษาโรคอะไร เอาล่ะ วันนี้ข้าว่าข้าพูดมากเกินไปแล้วบรรยายก็เยอะมากหิวน้ำคอแห้งหมดแล้วเนี่ย เอาล่ะ เราพอกันไว้เท่านี้ก่อนดีไหม หืม พ่อนักทำยา <laughs> ครูนะครูอย่าเพิ่งล้อผมสิครับ แต่ผมรู้สึกสนุกมากเลยครับครูในสิ่งที่ครูได้เล่าให้ผมฟัง แต่ละสรรพคุณยา แต่ละตัวอย่างที่ครูได้ยกมา สุดยอดมากเลยครับครู เดี๋ยวผมจะ ไปจดไปเขียนไปท่อง ในสิ่งที่ ครูได้ชี้แนะในวันนี้ ดีมาก ไอ้ช้าง ขอให้เอ็งจงสำลิดผลนะ เอาล่ะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน